เอา
เพิ่นว่าเดี๋ยวได้ขึ้นหลายกว่าเก่า
ที่บ่มีให้ ที่บ่มีหยังให้นอกจากกำลังใจ
จ้า
สู้ๆนะลูกสาววันนี้เกิดเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับแต่
ม่วน
ก็คือที่น้องไม่โพสต์ไม่ต้องเดาแล้วครับ มาดูคลิปนี้
แมนจบเลย
เกิดอะไรขึ้น จบเลยอ้าวโอเค
จบเลย
เก็บของแล้วเราจะไปไหมนี่
ไปละเนอพ่อ
บ้านอะไรนะ
บ้านสกิต้น
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO ทู Official เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกัน เวลาบ่ายๆค่ำๆเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ มื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้า มีเรื่องสิมาหาโหลปูข่าวพี่น้องค่ะ แต่ก่อนอื่นก็สิไปออนซ้อนสุดลูกสาวซะก่อนค่ะ เมื่อคืนนี้อยู่ที่อุดรธานีนะคะ อำเภอกุดจับนะคะ พี่น้องว่ามันมาเมด อำเภออีกละค่ะ ค้นอัญะคือเก่า เพิ่มเติมคือเมื่อคืนชุดใหม่นางน่ารักมากค่ะน้องอุ๋งอิงนะคะ ลูกสาวหล่าพ่อนนลูกสาวพ่อบีเอยแม่บีพ่อนนพ่อ พ่อโจลูกสาวแห่งชาติค่ะพี่น้องค่ะ ลูกๆของพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ มีแต่ความหักความแพงให้อีหลาเนาะพี่น้องค่ะ กะดีอกดีใจน้ำค้นหลายอัญะคือเก่าพ่อโจหมด ไม่ต้องห่วงค่ะ วงหนึ่งไม่ต้องห่วงนะคะ ลูกสาวดูแลเต็มที่ค่ะ แล้วก็ ก่อนอื่นก่อนสิไปสิมา ไปนามาหลังกะสิเว้าเรื่องนี้ซะก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ เอ็นดูน้องวันใหม่โพสต์กลางดึกเมื่อคืนเนาะแม่บัวก็ไปเห็น เสียใจที่คนใกล้ชิดทำ คนใกล้ชิดเฮ็ดนี่เสียใจแม่บัวก็ว่าเป็นหยังอีกเนาะว่าซั่น ก็เลยมาถึงบางอ้อเยอะ ได้มาเบิ่งคลิปพ่อการใช้พี่น้องค่ะ ได้มาดูคลิปพ่อการชัยก็เลยถึงบางอ้อแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับน้องวันใหม่ด้วยที่ มีเขามีของหายบ่มีไผเป็นหยังดอกพี่น้องค่ะแต่ว่าความรู้สึก ความรู้สึกทั้งคุณค่าทั้งใจ ทั้งความรู้สึกนี่มันมีค่ามาก การเสียความรู้สึกกับคนคนหนึ่งเนี่ย มันเสียใจมากค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นคนใกล้ชิดที่เพิ่นคอยเฮ็ดผมเป็นน้องแดนเซอร์ในวงเนาะ แล้วก็ที่คอยทำผมคอยทำโน่นทำนี่ซอยเหลือต่างคนต่างช่วยเหลือ คิดว่าเป็นเพื่อนไว้เนื้อเชื่อใจกันเนาะ แต่ว่าน้องคนนี้ก็เฮ็ดผมให้เทิงพี่หมิวรัชดาพรเนาะก็เลยมาเว้า พี่หมิวก็ได้มาพูดกับน้องวันใหม่เมื่อพร้อมกันในช่องพ่อกันชัยเนาะว่า แต่ก่อนของก็หายบ่อยก็เลยบ่ได้ ก็เลยก็เลยบ่ฮู้ก็เพิ่งมา ก็บ่ได้ปักปำว่าเป็นไผเนาะตอนนั้นก็ได้ แต่ว่าสำหรับน้องวันใหม่นี้คือรู้เลย แล้วน้องก็เสียใจมากนะคะ พี่น้องคะแต่ เหนือจากความเสียใจก็ยังมีน้ำใจส่งค่ารถเพิ่นอีกเนี่ยพี่น้อง น้องวันใหม่น่าเอ็นดูจริงๆค่ะ ทั้งๆที่ตัวเองเสียใจ ของก็หายเงินก็เสีย ยังมา ให้ย่าส่งค่ารถอีกพี่น้องให้น้าส่งค่ารถให้กลับก็คือผู้บริหารตกลงกันว่า ให้นางพ้นสภาพจากการเป็นลูกวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะเนื้อได้ถิ่มเนื้อได้บ่ดีกระตัดถิ่มเนาะพี่น้องค่ะการลักเล็กขโมยน้อยการอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของเจ้าของมันกับบ่ดีเนาะพี่น้องค่ะอย่าไปหาเฮ็ดหาทำเนาะ คายออกเป็นแฮงคักเด้ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเฮ็ดบ่ถือบ่ต้องในวงนี่เพิ่นสิเฮ็ดให้ต้องมีเรื่องให้เห็นบ่เห็นเที่ยหนึ่งกับเที่ยสองเที่ยสามก็เห็นพี่น้องค่ะ อย่างที่เราเห็นมาเรื่อยๆในวงนะคะพี่น้องผู้ใดเฮ็ดบ่ดีนี่สิบ่ค่อยได้อยู่ในวงได้สิเดียวต้องมีอันที่ต้อง ออกไปนะคะเนาะต้องมีเหตุให้ออกให้เห็น จับได้ไล่ทันพี่น้องคะอย่าคิดว่าคุณทำความผิดแล้วจะปกปิดความผิดนั้นได้ตลอดนะคะคือจังเหตุการณ์นี้เนาะค่ะและก็หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนาะทั่วสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละสลึงแต่ละบาทแต่ละร้อยแต่ละพันเนาะพี่น้องค่ะลูกๆแต่ละคนก็ต้องเหน็ดเหนื่อยทุกคนเหน็ดเหนื่อยในการทำมาหากิน ทุกคนมีความมุ่งมั่นพยายามในการที่จะทำมาหากินเนาะพี่น้องคะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องวันใหม่ลูกสาวอีกคนของพ่อกานต์ชัยด้วยนะครับ บ่ว่า มีเรื่องอย่างในวงสองเฮากับพ่อได้ฮู้ได้เห็นนำพ่อกานต์ชัยเนาะแล้วก็ตอนนี้วงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์ งานกับเขาปังๆรัวๆคือกันค่ะพี่น้องค่ะไม่แพ้วงหนึ่งเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็ มื้อแลงนี้สำหรับวงวงหนึ่งมื้อแลงนี้ก็จะอยู่เจอกันที่ นาแก่เนาะพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่ใกล้อำเภอนาแก่อย่าลืมไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะน้องอุ๋งอิงลูกสาวพ่อโจสิไปพบไปพ้อกับพี่กับน้องเนาะแต่สำหรับวงสองน่าจะเป็นบุรีรัมย์เนาะ พ่อโจจะไปวงสองนะคะคืนนี้แต่คืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่นครพนมแล้วก็วงสองอยู่ที่บุรีรัมย์ค่ะพี่น้องค่ะรถแห่อยู่ชัยภูมิเบิงตีสามวงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังใดปังปังก็นี่มีอีกบ่ค่ะพี่น้องค่ะสองวงมีงานแทบทุกวันแล้วก็รถแห่มีงานทุกวันอีกนะคะพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจแล้วก็ดีอกดีใจขนาดพี่น้องดีอกดีใจกับพ่อโจดีอกดีใจกับทีมเพชรนะคะ เพิ่นต่อสู้มากับบ่แม่นง่ายๆเนาะพี่น้องค่ะแต่ละมื้อแต่ละดีแต่ละวัน พ่อโจเป็นคนที่ขยันมาก เป็น เป็น เป็นคนที่ขยันที่ บ่หลับบ่นอนพี่น้องค่ะจักมันเพิ่นหลับเพิ่นนอนยามใดผลที่ได้ก็คือลูกวงกินอิ่มนอนหลับกินอิ่มกินเต็มกันสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะงานมีเงินก็มีงานเยอะเงินก็เยอะจังใดก็ขยันขันแข็งเข้าไปสู้ผู้สู้คนนะคะเนาะดีใจแทนลูกวงสาวน้อยทุกๆทีมนะคะ ทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์ทีมสาวน้อยลำเพลินเพชรบ้านแพนเนาะค่ะแล้วก็ทีมสาวน้อยพรีเมียมนะคะพี่น้องค่ะ สู้ต่อไปค่ะ สู้อย่างเดียวพ่อหางานมาให้ลูกสู้อย่างเดียวค่ะ ไหนจะภาพยนตร์คายอ้ออีก ที่สองกำลังสิตามมาเนาะพี่น้องค่ะจังใดกะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ให้ไปให้กำลังใจสำหรับวันนี้อยู่ที่นาแก อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม แต่ว่ามื้ออื่น ผู้ใดว่างเนาะค่ะเนาะผู้ใดว่าง ผู้ใดอยู่แถวสุวรรณภูมินะคะ ไปเจอกันได้หน้าเวทีเนาะแม่บัว จะเดินทางคืนนี้นะคะ ไปพบลูกสาว พอดีมีธุระจะ ไปต่างจังหวัดด้วยก็เลยไปเปาะกันพอดีเนาะพี่น้องคะไปพบไปพ้อกันได้เนาะ หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับมื้ออื่นพ้อกันเนาะพี่น้องคะอยู่ที่ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพ้อกัน ไปเห็นกระทักกระท้ายกันได้พ้อหน้าพ้อตากันได้เนาะพี่น้องคะไปม่วนไปซืน ไปนั่งฟังหมอลำกินน้ำเก๊กฮวยเย็นเย็นๆ ฟังหมอลำตึมตึมเติมความเติมพลังบวกให้ตัวเอง เติมพลังชีวิตให้ตัวเองนะคะ พี่น้องคะไปม่วนไปซืนอย่างเดียว ความเมื่อยเก็บไว้ในใจ ความม่วนเราออกไปข้างหน้าไปม่วนไปซืนเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งลูกสาว แค่เห็นหน้าลูกสาวก็ยิ้มนะคะ ได้ให้ทิปลูกนิดๆหน่อยๆก็ยังถือว่าเขามีความสุขค่ะ ได้ไปหาอีหลาได้ไป เวลาแม่บัวไปเจอลูกสาวเนี่ย คือมัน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 มีความสุข มันปลื้ม ไปนั่งมองน้องร้องเพลงก็มีความสุขแล้วค่ะ พี่น้องคะ ก็มีทิปไม้ทิปมือนิดๆหน่อยๆนะคะ ตาม ตามความสะดวกของเรานะคะ พี่น้องคะเฮากะ ได้นั่งเบิ่งลูกลูกๆได้ไปให้ทิปได้ไปเบิ่งหมอลำได้ไปฟังเพลงม่วนๆลูกสาวร้องเพลงม่วนๆเฮาก็มาลุ้นกันมื้ออื่นว่า ลูกสาวเฮาสิใส่ชุดใดนอสิใส่สีใดนอเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งต่างจังหวัดนี่เพิ่นเปิดเสียงได้เต็มที่ เปิดเสียงดัง ๆ ได้เต็มที่เลยค่ะ พี่น้องค่ะ เฮาก็เลยม่วนบ่มันมันมันสิแตกต่างจากในกรุงเทพในกทมคือกทมนี่พอดึกมาเสียงเพิ่นก็ต้องลดลงด้วยกฎด้วยความกฎหมายด้วยตามเสียงเสียงดังเพิ่นใส่ระบบการใส่เสียงของในกรุงเทพในเมืองเนาะพี่น้องค่ะก็ต้องเคารพกฎกติกาเนาะกสิดังซอบลงจังไดก็ฝากไว้แน่เนาะค่ะเนาะผู้ใดผ่านมาพ้อคลิปแม่บัว ผ่านมาเห็นคลิปแม่บัวก็เบิ่งให้แม่บัวแน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วย แล้วก็มีอย่างสิแนะนำติเตือนแม่บัวกะทักเข้ามาใต้คอมเมนต์นะคะ คุยกันได้คุยจากันได้เนาะฝากช่องชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า